พี่แจ็คพอจับปุ๊บเหมือนพินเลยเลย
พี่แจ็คเป็นอะไรครับเนี่ย
กาแฟดีดอะดิ
สวัสดีสวัสดีครับพวกผมติ้วใน m a t t e w Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นครสวรรค์ปกติ ผมมาร้านนี้มาเฉพาะตอนกลางคืน แต่ตอนนี้ร้านนี้กลางคืนเขาปิดครับเขาเปิดกลางวันถะโหล่มิก20 ทุกคนได้ยินคงจะคิดถึงงานปาร์ตี้ดนตรีนะครับ แสงสี แต่วันนี้เขาเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ เข้าไปดูกันว่าเขาเปลี่ยนเป็นแบบไหนเข้ามาเลยครับ ทำง่ายๆอย่างนี้เป็นไงครับเฮีย
ขอตั้งเลย ดีครับรสชาติละมุน
อืม dirty dirty
ละมุนลิ้นละมุนลิ้น dirty dirty
อืม เตรียมแน่นอน คนนี้เตรียมแน่นอน เตรียมแน่นอน
อยากจะอยากจะรู้ว่าของเขาดีจริงหรือเปล่า
น้องครับ น้องชื่ออะไรอะครับ ชื่อมอสชื่อมอสเหรอครับ มีเมียยังอ่ะ
ยังครับผม
ว้ายเข้าทางเลยอ่ะ แก้วนี้นะครับก็เป็นกาแฟอเมริกาโน่ร้อนนะครับ นี่เม็ดจากเอธิโอเปียนะครับนี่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 ขึ้นชื่ออยู่แล้วที่เอธิโอเปียกาแฟดีนะครับ วันนี้ก็จะทดลองโดยสายกาแฟตัวจริงนะ <laughs> วันนี้ก็ช่างกินกาแฟจริงนะครับนี่
ลองดู
แน่แน่แน่
อืม
เริ่มได้เลยครับอ่าเป็นไงครับ
อืม
ดีไหมฮะ
ดีอ่ะ แต่ตอนนี้ต้องรอดูอาการก่อนเป็นยังไง
ทำไมต้องมีอาการด้วยวะ
กาแฟเอ้ากาแฟดีมันต้องกินแล้วแบบมันจะมันจะมีอาการแบบเฮ้ยแบบว่า
อ่าต้องมีอาการมีอาการแบบตื่นตัวไหมอะไรนะอ่า
สึกไหมประมาณนี้
สักพักสักพักกูว่ามาแน่ ถ้ามาอารมณ์เนี้ยมาแน่ หมดแก้ว จัด มาแล้วจะเป็นไงครับกาแฟ
ตอนนี้ก็จะเป็นว่าจะไม่ใช่แจ็คสี่ทุ่มอีกต่อไปแล้วครับ
ไอ้สัตว์ขากระดิกด้วยทำไมต้องขากระดิกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนมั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 นเหมือนมันวูบวาบแล้วมันเพลินๆอ่ะ
กาแฟเฮ้ยเฮ้ยกาแฟกาแฟ
ทานกาแฟนะ
กาแฟก็แหมมีผู้ว่าเพลินๆปิดไฟเลยน้อง
แสงมา ยิงมาเลย
เจอเด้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 อ
พามพามพาม
เอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยทำไมพูดมากจังวะ
กูยังดีดมาได้แล้วนะครับอเมริกาโน่ร้อนเอธิโอเปีย เขาบอกให้คนก่อน แล้วสัตว์ล่ะ ตอนแรกมันจะขมนิดนึงฮะ เปรี้ยวๆหน่อย แต่พอลงไปคอแล้วมันโล่งฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
วอันนี้เจ้าของร้านนะครับ น้องเจมส์นะครับ สวัสดีครับ
กลัวมาทำอะไรไอ้หมอนี่ดิรีบมาเลยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลัวทำไมมอสไรโถไม่มีทางหรอกนะวอสนะครับ ไม่มีทางหรอกนะวอสนะครับ ไม่มีทางหรอกนะวอสนะครับ มีเมียยังอ่ะ
ยังครับผม
เข้าทางเลยอ่ะทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
อันนี้ชาวอุทัย
หยุดไปหยุดไปหยุดไป
อันนี้ชาวอุทัยเป็นคนซื้อให้ผมนะลืมบอก
อืม
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องเจมส์นะเออน้องเจมส์เป็นเจ้าของร้านถะโหล่มิก20 นะครับ ที่เจ๊งไปแล้วข้างๆเนี่ยนะฮะอ๋อยังเหรอ
ยังพี่ยังไม่เจ๊งยังไม่เจ๊งอ่ะ
คือปกติตรงเนี้ยเป็นร้านเหล้าดื่มเฮฮามีดนตรีสดด้วย แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดอยู่เขาก็เลยมาเปิดร้านกาแฟนี่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก ไปถามหน่อยว่าทำไมถึงเปิดร้านนี้ขึ้นมาชอบกินกาแฟหรือว่าแบบมีแรงบันดาลใจอะไรครับ
ไม่มีตังค์อะพี่ ก็เลยต้องเปิด
อ๋อ
ใช่ครับกินชอบกินกาแฟอยู่แล้ว แล้วก็ชอบชอบเมล็ดกาแฟไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเปิดแล้วน้องๆที่อยู่ร้านกาแฟไอ้ร้านเหล้าเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ
อ๋อ
ก็เลยดึงมาอยากให้มันเป็นแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบ
นี่
ให้น้องมีรายได้จากร้านเหล้าด้วยร้านกาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อรักครอบครัวขึ้นมาเฉย
ธรรมดาครอบครัวพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
นะครับรักครอบครัว ครอบครัวคนอื่นนี่แหละที่ แล้วทำไมถึงต้องเป็นแบบเครื่องแฟร์อย่างนี้ด้วยทำไมไม่เอาเครื่องเอสเปรสโซ่ใหญ่ๆแบบที่เขาทำกันอ่ะ
จริง ๆ มันดูเหมือนเท่นะพี่ แต่จริงๆต้นทุนมันน้อย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้เครื่องอย่างนั้นอ่ะอย่างต่ำเป็นแสนถูกป่ะพี่
อ๋อ อ่า
เครื่องหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าหมื่นแล้ว
อ่า
ไหนจะเครื่องคั่วอีก ไหนจะเปลืองไฟอีกนึกออกพี่
อ่า
อันนี้มันดูแบบ มันดูเท่อะพี่ซึ่งมันถูกนึกออกพี่แต่ถามจริงว่าถูกไหมก็แพงนะ
อ่า มันดูเท่ อ๋อมันถูกแต่มันก็อร่อยนะ
เออเห็นเขาบอกว่าเครื่องเนี้ยสกัดเอสเปรสโซ่ช็อตอะพี่ ได้ดีเท่าแบบเครื่องแบบแพงๆเลยนะพี่ เครื่องแบบเป็นแสนเลยนะฮะเพราะว่ามัน
มันก็หอมอยู่นะมันหอมนะได้
มันหอมพี่ มันขึ้นอยู่กับเมล็ดพี่
อืมมันขึ้นอยู่ที่คนชงด้วยใช่ไหมจ๊ะรูปหล่อ
คือผมศึกษา ใช่ครับผม
อ่า
มันใช้ได้ เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็ค
เอาละมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
ถามเขาหน่อยก็ไอ้นี่มันเป็นกีตาร์มันเลย
คือปกติชอบเล่นกีตาร์เหรอ
เนอะ
ทำไมดูวุ่นวายกินกาแฟไปแก้วแล้วเป็นอะไรเนี่ย
พี่แจ็คพอจับปุ๊บเหมือนพินเลยเด้อ
พี่แจ็คเป็นอะไรครับเนี่ย
กาแฟดีเลยดิ
พี่ต้องสีดำพี่ต้องสีดำ
ก็ ก็ได้รู้ว่าของเขาอะของจริงเนี่ย
เออ
พี่ต้อง
เออกาแฟเขา
กาแฟ
สีดำพี่ต้อง
ดี
กาแฟโคตรดีเลย
สีดำ
กินปุ๊บดีดปั๊บเลยเนี่ย
เออ ดีเป็นพินเลยนะ นั่งนั่งนั่ง
มีหมวกด้วยพี่แจ๊คต้องใส่หมวกพี่มันจะได้ดูเข้า
น้องๆที่กำลังเสพยาอยู่นะครับ ไม่ต้องนะฮะ มาร้านนี้ กินกินปุ๊บดีดแบบนี้มาร้านนี้
นี่เป็นไงพี่
ก็กาแฟร้านนี้อร่อยมากนะครับ เป็นร้านของน้องผมเองนะครับ น้องเจมส์นะครับถะโหล่มิกยี่สิบใครเป็นแฟนถะโหล่อยู่แล้วก็มาถะโหล่คาเฟ่ได้นะครับ
เฮ้ยแต่บางคนไม่รู้นะพี่เออรบกวนหน่อย
ก็นี่ไงทำให้เขารู้ไง
ผมเดินมาเลยนะ นี่ ไปร้านนี้ก่อนเลย
พี่แจ็ครักน้องมากจำจำร้านน้องได้ เข้าร้านนู้นดีไม่สั่งก่อน
มาคั่วมาคั่วพี่สั่งได้
อ่า ได้ โอเค ยังไงฝากฝากฝากร้านหน่อยครับ
ฟังเลยครับ ก็กาแฟนะฮะ slow bar เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพี่เป็นแบบมีมีเขาเรียกมี content มีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากจะนำเสนอกาแฟไทย
อืม
ว่ากาแฟไทยมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่างก็ลองมากินนะช่วงนี้ต้องมานะฮะ
เพราะว่าอะไรฮะ
โอ้โหกรอบมากเลย
อร่อยเหรอ
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหนบอกเขาด้วยร้านอยู่ไหน
โอ้ อะไรนะ ร้านอยู่หลังร้านทะโลมียี่สิบนะฮะร้านเหล้ามันจะ
ร้านรถเมล์
เดินเข้ามาข้างๆรถเมล์ครับบางคนอาจจะไม่รู้จักทะโหลแต่พอบอกรถเมล์ปุ๊บอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง
อ่า รู้จักร้านรถเมล์ อ่าฮะ แล้วเปิดปิดกี่โมงปิดวันไหนไหมบอกเขาไป
เอ่อวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันจันทร์ปิดนะฮะปิดเฉพาะวันจันทร์วันอาทิตย์เอ้ยผู้ผิดวันอังคารถึงวันศุกร์จะเปิดประมาณสิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็น
อ่าฮะ
เสาร์อาทิตย์เราจะเปิดสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มครับเปิดสายหน่อยฮะ
อ่า โอเค ใครเป็นแฟนถะโหล่หรือยังไม่ใช่แฟนถะโหล่อยากเป็นแฟนคลับถะโหล่ก็เข้ามาที่ถะโหล่ Coffee งั้นวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับเพจ Mat-Tew Channel นะครับ ฝากกด subscribe ในช่อง YouTube Mat-Tew Channel นะครับ กดยากหน่อยแต่กดให้หน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
บ๊ายบาย